คุณเคยเจอแฟนแบบนี้ไหม วันๆเอาแต่เล่นโทรศัพท์ ไม่ช่วยเราทำงานบ้านไม่พอ แถมยังเพิ่มภาระให้เราอีก
เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ
อยู่ดีๆ ภรรยาผมก็ขอหย่า ไม่ได้บอกเหตุผล คืนนั้น ผมนอนไม่หลับทั้งคืน ตั้งแต่แต่งงานจนถึงตอนนี้ เราก็รักกันดี ทุกอย่างดูลงตัวไปหมด
อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ฉันอิ่มละ
ไหม คุณล้างห้องน้ำอยู่เหรอ ให้ผมช่วยนะ
ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้
ตั้งแต่วันนั้น ภรรยาผมทำตัวเย็นชากับผมมาก
นี่คุณทำอะไรอ่ะ คุณเอื้อมไม่ถึงทำไมไม่เรียกผมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง ฉันทำเองได้
ตั้งแต่วันนั้น ภรรยาผมก็พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ขอความช่วยเหลือจากผมเลย
แล้ว เรื่องที่จะเลิก
ไว้ค่อยคุยกันแล้วกัน ฉันจะต้องไปซักผ้า
นี่คุณยังไม่นอนอีกเหรอ เรื่องที่คุณพูดวันก่อนน่ะ คุณลองทบทวนดูอีกทีนะ
อืม นี่ กระดูกหมูหายไปไหนเนี่ย
เหมย ผมทำซุปเล้งที่คุณเคยสอนผมทำอ่ะ ลองมาชิมดูหน่อยสิ
หน้าตาก็ใช้ได้นะเนี่ย แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมดูก่อน อร่อยนะเนี่ย
งั้นทานเยอะๆนะ ทานผักด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
อืม คุณทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวผมล้างเองนะ อ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็เซรั่มไง ที่คุณเคยบอกว่าคุณอยากได้ไม่ใช่เหรอ
เซรั่มนี้ใช้ดีมากเลยนะ ตาถึงนะเราอ่ะ
งั้นผมไปถูบ้านต่อนะ
ค่ะ
อืม ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณอะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่คุณเคยบอกไว้วันก่อนไง
อะไร ฉันไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
งั้นผมจะถือว่าคุณไม่เคยพูดแล้วกันนะ
ฉันไม่ได้พูดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่มีคู่รักคู่ไหน สมบูรณ์แบบและเหมาะสมกันทุกอย่าง
ไม่มีอะไรนะงั้น
ไปไปถูบ้านเลยไป
แต่เป็นเพราะว่าการเข้าใจซึ่งกันและกัน ปรับเปลี่ยนกันคนละนิด ถอยกันคนละก้าวมากกว่า